สวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกมโปเกมอนโกนะครับก็วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ จับยังไงนะครับไม่ให้โดนแบนนะครับแล้วก็จับได้และก็ว้าไปก็เจอด้วยนะครับก่อนอื่นเรามาล็อกอินเข้าเกมโปเกมอนโกก่อนเลยนะครับ โอเคครับทำการล็อกอินนะครับ ก็คือนะครับผมก็ผมจะอธิบายเลยแล้วกันก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้อง ทำการ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ละติจูดไหนนะครับ ก็พูดไปก็คงไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภาพกันดีกว่าครับจะได้เข้าใจง่าย นะครับผม ลองมุมมองมุมขวาดูนะครับ เห็นไหมครับมุมขวาของจอของเรานะครับก็จะเห็นละติจูดนะครับผมที่เป็นรูปหัวใจนะครับ x สิบสองจุดเก้าสี่แปดสี่สองเจ็ด นะครับ y หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสี่เก้าเก้า นะครับก็ทีนี้นะครับเราก็มาเช็คกันก่อนดีกว่าว่า ว่าเสาหมุนได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เช็คก่อนนะครับ เราวับไปก็ จับไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวโปเกมอนนี่ก็จะหนีเราไปด้วยครับ ครับ ถ้าไม่จับเสาก็ลองจับโปเกมอนดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้าจับได้นี่ก็แปลว่าใช้ได้ครับ โอเคครับผมก็จับได้นี่หมายถึงว่าเราไม่โดนแบนนะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเซฟละติจูดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผมตรงที่เราอยู่นะครับให้คลิกตรงมุมขวาล่างนะครับรูปหัวใจครับ และทีนี้เราก็จะเห็น location นะครับผมของเรานะครับ สิบสอง เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหกสองหนึ่ง นะฮะให้เราตั้งชื่อเลยนะครับที่เราอยู่ณปัจจุบันนะครับของผมก็ตั้งเป็น home แล้วกันนะครับ จะได้หาง่ายๆครับตอบโอเคครับทีนี้เราเซฟไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปหาละติจูดของโปเกมอนกันนะครับที่เราอยากได้นะครับ ไปที่ Safari นะครับ เอาเอา เอาเอาอะไรรวนไปหมดเลยผม อ่า ไป Safari นะครับ ไปตัวโปรแกรมที่ผมให้โหลดกันไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ โปเกแซดแซด ดอท คอม นะครับ ทีนี้เราก็จะมาหาตัวโปเกมอนกันที่เราจะวาร์ปไปจับกันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอเหมียวทูอยู่นะครับ เหมียวทูยังไม่มาเลยครับ รอจับอยู่ยังไม่มานะครับ นี้เอาตัวไหนดี เอา เอาตัวไหนก็ได้ จับกันละกัน เอาตัว นี่อ่างานนี้เจอพอดีครับ ดราก้อนไนท์ครับ ช่วงนี้ดราก้อนไนท์นี่ออกมายากมากครับ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นัก เริ่มจับยากขึ้นครับ อ๋อ เออเออเออ เพื่อนๆอาจจะมีเทคนิคในการที่คัดลอกได้เร็วกว่านี้ก็ได้ครับ แต่เขาไม่ได้ก็ทำแบบผมนะครับ ทีนี้ก็เข้ามาที่เกมนะครับ ตอนนี้มาที่เกมแล้วนะครับ เพื่อนสังเกตด้านบนมุมซ้ายนะครับ ที่มี Home Teleport Work Search นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ คลิกที่ Teleport นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ ละติจูดที่เราได้มานะครับ เมื่อกี้นะครับ ให้เราตั้งนะครับ อ่า ลบออกครับ เมื่อกี้เรา Copy มานะครับ ก็จะได้ละติจูดมา นี้ก็เป็นลบอันหน้านะครับ ทีนี้เราก็จะวาร์ปไปจับ จับอะไร จับไคริวกันครับ ทีนี้มารอครับ ดูซิมีไหม ตื่นเต้น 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 ดูซิมีไหม นี่เห็นเงาไหมครับ เงาครับ เงาไคริวนะครับ ดูซิมาแล้วครับ แล้วให้เราคลิกที่ไคริวนะครับ อ่า ไคริวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรนะครับ อ่า ได้แค่พันสองร้อยสามสิบเอง เดี๋ยวเพิ่งทำอะไรนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงที่ Teleport ครับ อ่า แล้วก็ select ตรงมุมขวาเนี่ยนะครับ select มุมขวานะครับ แล้วก็ collected อะไรเนี่ยครับ มุมขวาเนี่ยครับ เห็นไหมครับ คลิกไหมครับ เราก็จะเห็น home ครับ ให้เราคลิก home ครับ แล้วก็ตอบโอเคครับ เพื่อเรากลับมาตรงที่เราอยู่แล้วจุดล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากลับมาตรงที่บ้านเราของเราของเราแล้วนะครับ ทีนี้ทำการจับนะครับ ดูซิว่าได้ไหม อืม รอแป๊บหนึ่งนะครับ เอามาเทสกัน เอาอีกแล้ว เหมือนภาคหนึ่งอีกแล้วครับ จับไม่ได้อีกแล้ว ทำไมล่ะครับ เอา เอา นี่คงต้องควงสว่านกันแล้วครับ นั่นไง ไม่ได้อีกแล้ว แต่ผมมั่นใจว่าจับได้แน่ๆครับ แต่ ไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้ครับ เอา เอาไหมครับ เอ๊ะ ทำไมผมไม่ค่อยโด่ง เอ๊ะ ทำไมกดไม่ไป มันไปไม่ถึงอะครับ เดี๋ยวหมุนก่อนครับ เอาเอาเอาหลุดมือครับ เสียเวลามากเลยครับ อึ๊บ ไปไม่ถึง ทำไมไปไม่ถึง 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 เดี๋ยวผมกำลังหมุนอยู่ครับ เอาแล้วครับ ดูสิไหมครับว่าจับได้หรือเปล่าครับ ดูนะ อ้าว อย่างนี้ไม่หนีครับ แปลว่าได้ครับ เอาเบอร์รี่ใส่นะครับ ให้มันกินก่อน ก่อนที่มันจะหนีครับ เอาละครับ มันอยู่ใกล้ทีนี้จับง่ายแน่นอน <laughs> โอ้โห ผมไม่รู้จังหวะมันครับ เอาใหม่ครับ โยนไหมครับ จับ นี่ผมเสียไปหลายลูกแล้วนี่ผมไม่แม่นทางด้านนี้จริงๆครับ เอ้า ยังไงเนี่ยครับ เอาใหม่ครับ โยนไปอีก <laughs> อะไรเนี่ย นานมากแล้วนะ เอา ยังไงเนี่ย เอา ไอ้เครื่องผมเป็นอะไรเนี่ย กดแล้วมัน <laughs> มันโดด นั่นน่ะ ไม่ไปอีกแล้ว เสียเวลามากเลย ท่านผู้ชม เอา เอ้ย ดู เอา อะไรเนี่ย จับยากจริงครับ เอา ดู โอ้ย พลาดไปหลายรอบแล้ว เอา ดูมันจะกระโดดอีก โอ้ อะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวผมต้องเช็ดหน้าจอนี่เสียเวลามากครับ โอ้ย อะไรเนี่ย อือหือ อยากได้ก็อยากได้ แต่ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาโอเคครับ ดูซิว่าได้ไหมครับ ดูซิว่าได้ไหม โอ้โห มือผมนี่ฝืดมากครับ เออ เอาหนีอีก อะไร เดี๋ยวจับใหม่ครับ จับใหม่อีกรอบนึง แต่อย่างนี้คือหมายถึงว่าไม่โดนแบนนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับ ผมใช้งานได้ เดี๋ยวดูซิว่า ก็มาลุ้นกันต่อครับ มันกลายเป็นเรื่องโจ๊กไหมครับ ผมโยนเยอะมากนี่ดูซิ แย่มาก แย่มาก โอ้โห ว่าสงสัยผมว่าท่านผู้ชมนอนหลับดีกว่าครับ โอเค เอาดู ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหม โอ้โห มันยังจะหนีอีก เดี๋ยวเอาเบอร์รี่ให้มันกินก่อน มันก็อยู่ไกลนะฮะ แต่ทำไมผมจับมันไม่ได้ เดี๋ยวขอเช็ดหน้าจอนิดนึงครับ เอา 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 หลุดมาหน้านี้ เอา เอา โอเค ยังอยู่ ยังอยู่ เอ๊ ได้สิครับ ต้องได้สิครับ ต้องได้สิครับ ได้แน่ๆครับ ได้แน่ๆ นั่นไง อ๋อ ผมเช็ดหน้าจอแล้วนะ ก็ลื่นขึ้นเยอะ แต่ก็ ก็ถือว่าใช้งานได้ครับ เพื่อนๆก็ ไปลองเล่นดูนะครับผมก็ไงผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ เอาเอาลิงก์ location ทิ้งไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ รู้ว่า เราอยู่ณตรงไหนนะครับ เราต้องกลับมาที่เดิมด้วยครับ โอเคครับ จบแล้วครับ จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ